สวัสดีครับผม วันนี้ได้กระดูกอ่อนมาครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิ คั่วกลิ้งหรือว่า ผัดเผ็ดครับผม นี่กระดูกอ่อนนะครับผม โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวสับแล้ว ค่อยว่ากันว่าสิคั่วกลิ้งหรือว่า ผัดพริกแกงหรือผัดเผ็ด ต่อมาครับพี่น้อง ชีโครงอ่อนที่เราสับ ครับ นี่ชีโครงอ่อนที่เราสับ ก็อันนี้พริกแกงไม่ใช่พริกคั่วกลิ้งครับผมเราจะทำคั่วกลิ้งเราจะไม่ผัดกะเพราแล้ว พริกคั่วกลิ้งแล้วก็ พริกไทยอ่อนใบมะกรูดซอย พริกชี้ฟ้า ข่าครับผมแล้วแต่จะใส่ วันนี้เราจะทำ คั่วกลิ้งซี่โครง ยืนกินครับผม โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเราก็มาเบิ่ง ตอนคั่วครับ ก่อนอื่นน้ำมันเทลงไป แล้วแต่ใครชอบ พริกแกงครับผม พริกแกงเราจะค่อยคั่วไป ชีโครงสับ คั่วไปก่อนแป๊บนึง นี่เป็นตะกินไม่ใช่โบแข็งก็เดือดเก่งๆ เราจะใส่น้ำซุปนิดนึง ผัดไปจนมัน สะดุ้งสะดุ้งเด้งเด้งเนื้อมันเด้งเด้ง เราค่อยปรุงกันครับผม ทีนี้เราก็มาปรุงกันครับพี่น้องน้ำปลาครึ่งช้อนหัวโตนครับผม เราใส่น้ำปลา ชูรสครับผม ตาล รสดีจะใส่แค่4อย่าง ชิมมาก่อน รสชาติโอเคครับพี่น้อง ใบมะกรูด พริกไทยอ่อน พริกชี้ฟ้าเทลงไป โอเคครับ ผัดเสร็จแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเราเข้าไปกิน คั่วกลิ้งกระดูกอ่อนเสร็จแล้วครับพี่น้อง เราก็จะมาตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งก็ได้ครับพี่น้อง
พี่ก็จะเบิ่ง อีพอให้มา301
คั่วกลิ้งเสร็จแล้วครับพี่น้อง
หืม
เราก็จะมากินกันเลยครับ คั่วกลิ้ง
ตัวนี้ได้อยู่เว้ย
ส้มตำ มาซิมเบิ่ง ข้าวเหนียว เบิ่งซิมเบิ่งคั่วกลิ้งก่อน
ไปยังมันทำเลยเนี่ย
คั่วกลิ้งยืนกิน กับส้มตำ
เงินเบิดแล้วบ่การ
ไปเลย โอ้ เยี่ยมเลยหนามัน
เอ้ยบ่มีใจซอ สวัสดีบ่กินข้าวบ่
แซ่บอยู่ครับ
ฮะ ฉันหิว ฉันหิวใช่ปะ
มันกระดาน ไม่เหี่ยวหรอก เอาถ้วยมาตักเอาเต้าเจี้ยวแล้วเนี่ย ข้าวต้มนะ ตักใส่ถ้วยแยกเต้าเจี้ยว
อยู่ใส่ล่ะ
นี่ดิ
เดี๋ยวให้ผู้บ่าวจัดการนะ
ตักใส่ถ้วยน้อยนะ
ผู้บ่าวเด็กกันนะ ว้าว
ตำหมดจาน
โอ้ตาหดก็
ตำแต่เดียวมันกระดานตำบ่ได้
มันกินบ่ได้หรอกนะเบิ่งแน่ฉันบี้เอาเนี่ย
แซ่บแซ่บ
โอ้มันคือสีเสียนี่เสียแล้ว
แม่มันเสียมันอันนั้น
มันน่ากิน
เหี่ยว ไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟ
มีข่าวอยู่บ่
ฮะ
เยอะว่ะ
ไม่อยาก
ปลา
คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับ
เร็ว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 ต้มยำปลาเนี่ยข้าวต้ม
พบกันอีกคลิปหน้า สวัสดีครับผม
กินบ่หลายหรอก